เห็นบอกหูคนพูดถึงกันเยอะมากแล้วเอาจริงอันเนี้ยหลายคนชื่นชมน้องเลยทำให้เยาวราชคนรู้จัก
ใช่
ถ้าลองดูภาพของในมิวสิกวิดีโอเนี่ยคุณผู้ชมฮะ จะเห็นว่าฉากหลังเนี่ยคือเยาวราชเลย แล้วอานิสงส์เนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะไหนเปิดขึ้นมาให้ดูหน่อยสินี่ ทั้งเรื่องที่ว่าทำไมลิซ่ามาถ่ายแล้วเงียบมาก
ไม่รู้ได้ยังไงไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้หรือทุกคนพร้อมใจกันปิดข่าวได้แบบสนิทมาก
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเอาขอดู LGBT หน่อยที่ร่วมอยู่ในมิวสิกวิดีโอเป็นยังไงนะครับเมย์
คือในมิวสิกวิดีโอ ROCKSTAR ของลิซ่าเนี่ยจะมีคนไทยที่เป็น LGBT ถึง
นี่
3 คนสาวสวย 3 คนนี้ปรากฏหน้าชัดมากอยู่ในมิวสิกวิดีโอเนี่ยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เราไปคุยกับทั้ง 3 คนนะคะเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนาะน้องลิซ่าแล้วก็ยังมีคนไทยเนี่ยไปร่วมอยู่ในมิวสิกวิดีโอใหม่
เยาวราชอีกหลังจากนี้เดี๋ยวจะได้ดูบรรยากาศบอกเยาวราชตอนนี้คึกคักมาก
ใช่เยาวราชอีก ใช่
ทั่วโลกโรงแรมแห่จองกันแล้วนะฮะเพราะอยากเห็นว่าในเยาวราชมันเป็นยังไงที่น้องลิซ่าไปถ่ายทำเอาน้องๆที่เล่นมิวสิกวิดีโอกับลิซ่าก่อนที่อยากรู้ที่สุดน้องปิดข่าวกันได้ยังไง
อืม ค่ะ อืม
แพมออกมาไม่มีเลยตัดภาพไปเลยฮะวันนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับแต่ละท่านใช่ไหมเอาคนที่หนึ่งก่อนคือน้อง
อืม ใช่ หมอบรูซ
คชิสราใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คชิสราเองเนี่ยวันนี้เธอเล่าให้ฟังดีกรีความสวยของเธอก็ไม่ธรรมดาหมอบลูสเห็นบอกว่าเป็นรองอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานี่จบปริญญาตรีสาขาแพทยศาสตร์โหเก่งมากเลยอะ
ใช่
นี่ฮะ สวยจังเลยอะ
สวยมากสวยกว่าผู้หญิงอีกอะ
สวยมาก นี่ ไม่แยงไม่แยง
<laughs> ไม่แย้งเลยนะ
ทำไมไม่พูดว่าสวยกว่าหนูอีกอะจะได้บอกใช่ใช่
จะได้มีแนวร่วมไง <laughs> จะได้มีแนวร่วม
ล่าสุดน้องว่ายังไง
น้องหมอบรูซเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆเนี่ยคอนเซปต์รายละเอียดงานสถานที่เนี่ยทุกคนจะโดนเก็บมือถือไม่ให้แตะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องมีการเซ็นสัญญาด้วยนะว่าห้ามพูดหรือแพร่งพรายเด็ดขาดแม้ใน
ถ้ารั่วต้องโดนปรับโดยหลักถูกไหมฮะโดนปรับ
ใช่ ใช่ค่ะหรือแม้แต่ในสัญญาก็ใช้ชื่อศิลปินที่ไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นลิซ่าแต่ใช้คำว่าโมนาแทนพร้อมกับมีกฎห้ามแม้กระทั่ง
อ๋อเหรอ ทำเพลง
ทำเพลงไม่งั้นจะมีการปรับด้วย
ก็ถูกอันนี้มันเป็นหลักเบสิกเลยเพราะเขาจะเผยแพร่ก่อนไม่ได้
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะคำถามก็คือไหนถ้าเปิดภาพนิ่งก็ได้ไม่ต้องมิวสิกก็ได้ภาพนิ่งของน้องลิซ่าเนี่ยนะฮะ เพราะวันนี้เกิดปรากฏการณ์อะไรป่ะคนเนี่ยแชร์ลิงก์น้องลิซ่าจาก YouTube ไปลง Facebook โดนล็อกเลยฮะ Facebook ล็อกหมดเลยฮะ
โดนล็อกใช่ค่ะ
ทุกคนปั่นป่วนกันหมดเลยวันนี้ปรากฏน้องหนึ่งชื่อไม่ได้ชื่อลิซ่า
ใช่
แต่ชื่อเป็นโมนา
อืม
คำถามคือบอกแล้วเจอลิซ่าแล้วเป็นยังไงเขาบอกตัวเล็กมากมืออาชีพไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับคนดังระดับโลกเห็นบอกพอ MV on air นอนไม่หลับตื่นเต้นยิ่งพอได้ดูเนี่ยนะเห็นบอกเลยว่าต้องขอบคุณลิซ่าเพราะเขาถือว่าเขาเป็น LGBTQ ใช่ไหม
อืมอืม
ที่ได้รับเกียรติในมิวสิกวิดีโอครั้งนี้ฟังเสียงหมอบรูซหน่อยฮะ
ตื่นเต้นมากๆแล้วรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยจริงๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นการถ่ายงานของศิลปินท่านไหนเขาบอกแค่ว่าเป็นศิลปินดังระดับโลกที่พูดชื่อแล้วทุกคนต้องรู้จักเราก็แบบว่าเอ๊ะงานนี้มันแบบดูน่าสนใจเราก็เลยแบบแปะ comp card ใต้โพสต์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 3-4 วันก็มีคนโทรมา ว่าเช็คคิวอะไรเงี้ยว่าคิวว่างไหมพอดีว่าคิวว่างพอดีก็เลยได้ไปร่วมงานนี้ค่ะออกมาดีมากใช่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในกองเนี่ยเขาทำงานแบบ professional มากๆนะคะแล้วก็มีเหมือนแบบตอนเราเดินเข้าไปในกองอ่ะเห็นกล้องแบบเรียงกันอย่างเงี้ย เป็นครึ่งวงกลมอ่ะประมาณ30ตัวหนูแบบอึ้งเลยว่านี่มันแบบ production มันใหญ่ขนาดไหนศิลปินเป็นใครกันนะอะไรแบบก็รู้สึกแบบปริ่มแล้วก็ออร่าความเป็นแบบว่าซุปตามันออกนะคะแบบ shine มากแล้วตัว
นี่อีกคนหนึ่งเมไล่เรียงเลยครับ
ค่ะน้องชินนี่ชินวัตรพรหมศรีเนี่ยนะคะน้องชินนี่เนี่ยนะคะ
ชินนี่ สวยทุกคนเลย
ก็ ใช่ คือน้องชินนี่ก็เป็นคนดังในหมู่แวดวง LGBTQ เหมือนกันเขาบอกว่า
ไหนต้องขึ้นภาพทั้ง3คนสิแหมไปขึ้นภาพพี่ผู้ชาย3คนขึ้นนี่คนนี้ฮะชินนี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ชินนี่บอกว่าได้รับการ confirm คิวก่อนจะถ่ายแค่วันเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยไปถึงก็ต้องเซ็นเอกสารเหมือนที่ทุกคนต้องเซ็นว่าต้องเป็นความลับพอไปรู้คือน่าจะไปรู้หน้างานเลยแหละว่าเป็นลิซ่าก็ยอมรับว่าดีใจมากแล้วงานเป็นอินเตอร์มากเพราะว่ามีทั้งอเมริกาเกาหลีแล้วก็ไทยทีมงานเป็นร้อยชีวิตค่ะ
โอ้ยแบบบอกตรงว่าตื่นเต้นมาก เอาจริงๆ หนูรู้ก่อนแบบถ่ายทำวันหนึ่งเนาะประมาณ 1 วัน บอกว่า น้องชีนพี่ขอตามงานหน่อย พอดีว่ามีนักร้องตึ๊ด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 แต่ไม่เขายังจะไม่บอกชื่อ มีชื่อเสียงมากเขาบอกแค่นั้นเราก็แบบ ใช่แล้วเราก็เลยแบบใครอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูหน้างานก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงปุ๊บโอ้โหเซ็นเอกสารนู่นนี่นั่นเราก็เข้าใจว่าแบบเขาแบบเป็นความลับมากๆ แล้วก็แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า private นิดนึงใช่ถ้าเกิดแบบข่าวมันหลุดออกไปมันก็จะแบบว่ามันก็จะไม่เซอร์ไพรส์เนาะใช่เอาจริงๆ ตอนเข้าไปตอนแรกคือแบบ เอ๊ะละแอบสงสัยแล้วแบบอุ้ยแดนเซอร์มีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเขาก็บอกลองเดาไปซิแบบอาจจะเป็น นักร้องคนอื่นก็ได้นี่ก็เดากันไปทั่วสักพักพอเริ่มเห็นแล้วว่าแบบอุ๊ย มีพี่ลิซ่าเดินมาแล้วแบบโหใจเราตอนนั้นคือแบบ อ่ะฉันให้คิวเลยเต็มที่คืนนี้
ขณะที่อีกคนหนึ่งก่อนจะจบคุณรินนิยาใช่ไหมครับหรือว่ากี้เหรอครับเมย์
กี้ ค่ะ ใช่ค่ะ คุณกี้ค่ะก็เป็นผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe ครั้งที่ 25 ด้วยแล้วก็เป็นช่างแต่งหน้าด้วยนะคะ
ทุกคนโทษทีนะทุกคนรู้ว่าที่ต้องร่วมงานคือโมนา
ใช่
ทุกคนคือโมนาโมนาโมนาหมดเลยแต่ที่ไหนได้โมนาคือลิซ่า
ใช่
แล้วต้องเซ็นสัญญาเพิ่งรู้ก็คือ
ไปถึงหน้างานเลยใช่ค่ะ
หน้างาน คือเขาปิดสนิทมากนะฮะลองฟังเสียงความรู้สึกน้องกี้หน่อยเพราะเห็นบอกว่ามิวสิกวิดีโอ on air ไปคนทักมาหาเยอะมากแล้วอยากรู้ไปร่วมงานกับลิซ่าได้ยังไงนี่ยังไม่นับรวมเยาวราชคืนนี้แตกเลยนะฮะลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ที่เราเล่าให้ฟังเหมือนว่าเราจะไม่เอางานนี้แล้ว
ใช่คือหนูจะไม่รับแล้วแต่ด้วยความที่เพื่อนอ่ะบอกว่าสนใจไหมเหมือนทักมาชวนอีกทีก็เลยแบบ เธอก็ลองยื่นแล้วก็คุยให้ฉันเลยอะไรอย่างนี้
ด้วยความเรากังวล ใน
ใน
รายละเอียดที่เขาไม่ได้บอกเราใช่ไหม
ใช่ค่ะในรายละเอียดแล้วก็รูปแบบงานสโคปอะไรไม่ชัดเจนก็เลยแบบ ฉันจะโดนหลอกไหมอะไรอย่างนี้ก็แบบมีความกลัวนิดนึง
เห็นว่าแม้กระทั่งเสื้อผ้าก็ไม่ได้บอกเราว่าเราต้องไปยังไง
ไม่บอกไม่มีการบอกเลยว่าเสื้อผ้าหน้าผมจะต้องแบบไหน คือตอนแรกก็คุยกับบรูซว่าแบบ เอาไงดีวะเขาจะหลอกเราไหมนะ
เตรียมไปเยอะไหมหรือเตรียมไปใส่ชุดนั้นชุดเดียว
หนูอะ เตรียมไปชุดเดียวแต่บรูซเตรียมไปหลายชุดมาแต่ว่า ชินเน่ก็คือเตรียมไปเยอะมาก
ก็คือทุกคนพอ
ผมฮะน้องๆที่ว่าน่ารักเพราะ ไม่รู้ว่าใครแต่พอบอกระดับโลกทุกคนขนชุดไปหมดเลยคุณผู้ชมฮะให้เขาเลือกตามอัธยาศัยเลยแล้วไปเจอกับลิซ่า
ค่ะ อืม
สั้นๆวันนี้เยาวราชคุณผู้ชมเชื่อไหมมันมีผลจริงๆนะเห็นบอกว่าโรงแรมวันนี้ที่น้องณัฐวุฒิไปสำรวจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าต่างชาติโทรศัพท์มาจองนะฮะหลังจากมิวสิกวิดีโอลิซ่าเผยแพร่ออกไปเพราะบางคนไม่เคยมาเยาวราชแล้วอยากจะมาเห็นแสงสีเสียงลองดูบรรยากาศหน่อยเพราะพรุ่งนี้วันหยุดด้วย
ใช่
เยาวราชจะยิ่งแตกยิ่งกว่านี้ไหมน้องณัฐวุฒิไปอยู่ที่เยาวราชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปดูบรรยากาศเยาวราชคืนนี้เป็นยังไงบ้างเชิญครับ
ครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือเยาวราชแหล่งสตรีทฟู้ดยามค่ำคืนของเมืองไทยนะครับต้องบอกว่าจากเดิมเนี่ยเราเห็นความคึกคักอยู่แล้วแต่วันนี้เป็นวันแรกและซึ่งประกอบกับเป็นวันศุกร์ด้วยนะครับหลังจากที่ MV เพลงของลิซ่าปล่อยออกมาโอ้โหต้องบอกว่าที่นี่คึกคักมากขึ้นกว่าเดิมครับไปดูภาพบรรยากาศณช่วงเวลานี้กันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเป็นปรากฏการณ์ต้องบอกว่าหลังจากที่ MV เพลงปล่อยออกมาต้อง เป็นการเปลี่ยนนะครับจากสตรีทฟู้ดชื่อดังของเมืองไทยเนี่ยกลายเป็นรันเวย์นะฮะหรือว่าพื้นที่สำหรับการจับจองในการถ่ายภาพเลียนแบบ MV เลยก็ว่าได้นะครับเพราะส่วนใหญ่นั้นต้องการเก็บเป็นที่ระลึกและภาพความทรงจำครั้งหนึ่งนะครับว่าแหล่งสตรีทฟู้ดเมืองไทยโดยเฉพาะที่เยาวราชแห่งนี้นะครับกลายเป็นหนึ่งใน MV นะครับที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกนะครับและเนื่องด้วยพื้นที่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามีทั้งห้างร้านและก็รวมไปถึงนะครับมีผู้คนครับเข้ามาสัญจรและใช้พื้นที่นะครับวันนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างเปิดอย่างเต็ม 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านค้าและก็รวมไปถึงการจราจรนะครับดูแล้วนะฮะสภาพก็คือค่อนข้างติดขัดพอสมควรนะครับแต่เนื่องด้วยบริเวณเลนกลางของถนนเนี่ยครับโดยเฉพาะทางม้าลายเป็นจุดที่ลิซ่ายืนอยู่นะครับบางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่สำหรับถ่ายภาพได้เนื่องจากรถเนี่ยต้องใช้สัญจรตลอดเวลานะครับแต่ทีมข่าวสังเกตเพิ่มเติมครับว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยนะครับก็มีการนำ MV มาเปิดเทียบครับเมื่อเทียบเสร็จแล้วก็มีการถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกด้วยเช่นเดียวกับสองสาวท่านนี้นะครับที่เดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องบอกว่าหลังจาก MV ถูกปล่อยเนี่ยก็ต้องการที่จะเดินทางมาเก็บภาพความทรงจำนะครับว่าครั้งหนึ่งเยาวราชของไทยเนี่ยนะครับอยู่ใน MV เพลงและก็คาดหวังเอาไว้นะครับจากเดิมที่เห็นแค่ภาพนิ่งแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เห็นเป็นลักษณะ MV เจ้าตัวทั้งสองเนี่ยขนลุกนะฮะทันทีที่ได้ชม MV และเดินทางมาสถานที่จริงครับ
ก็วันนี้หนูก็บินมาจากเชียงใหม่อะมาจะมาถ่ายรูปตรงที่เป็นจุดของพี่ลิซ่าด้วย
ดูขนลุกดูขนลุกค่ะ
ตรงใช่ ใช่ดูแล้วคือขนลุกใช่ชอบชอบค่ะพี่
คิดว่า MV เนี้ยจะช่วยพวกโปรโมท
Welcome Thailand
โอ้ยน่าจะเยอะเลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องของแบบ
LGBTQ ด้วยเปิดรับ
LGBTQ ด้วยเพราะเราเพิ่งเป็นสมรสเท่าเทียมเนาะพี่แล้วก็จะมีในแบบของพี่ๆที่เป็น LG ใน MV เนาะแล้วก็จะมีพวกร้านอาหารตรงไชน่าทาวน์อะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ทุกส่วนก็จะได้แบบว่า
ใช่น่าจะได้หลาย ๆ ส่วนเลยกับ MV ของพี่ลิซ่า
และนอกจากกลุ่มนักท่องเที่ยวของชาวไทยและต่างชาติแล้วนะครับที่จะเดินทางมาเก็บภาพ background ภายใน MV แล้วนะครับจะสังเกตว่ามี background นะฮะที่อยู่ใน MV บางช่วงบางตอนเนี่ยก็จะมีพวกของป้ายนะครับห้างร้านและก็โรงแรมต่างๆถูกบันทึกเก็บเอาไว้นะครับเช่นเดียวกับโรงแรมกึ่งโรงเตียงนะครับซึ่งเป็นโรงแรมชื่อดังในพื้นที่เองนะครับก็ต้องบอกว่าปรากฏอยู่ใน MV ทางด้านของนักท่องเที่ยวนะครับก็คือมียอดจองเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่เห็นภาพนะฮะทั้งภาพนิ่งก่อนหน้าและก็รวมไปถึงใน MV และที่สำคัญนะครับก็มีน้องๆนะครับเข้ามาถ่ายภาพเก็บกับทางป้ายต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับและหนึ่งในร้านนะครับที่มีการปรากฏป้ายไฟนะครับต้องบอกว่าเกือบกึ่งหนึ่งนะครับมีการเปิดให้บริการช่วงกลางวันแต่ส่วนช่วงกลางคืนเนี่ยเขาไม่ได้เปิดนะครับก็อาจจะเป็นที่น่าเสียดายเพราะอาจจะได้โอกาสในช่วงกลางวันมากกว่านะครับลองไปฟังเสียงพนักงานของโรงแรมดูครับ
ยังครับผมอันนี้ผมยังนะเพราะว่าแต่ถ้าน้องๆเขา ตามข่าวเขาจะเห็นกันแล้วแต่ว่าวันนี้ก็คือผม standby อยู่คนเดียวน้องๆเขากลับกันหมดแล้ว ครับผมแต่เขา
ปรากฏการณ์เป็นไงบ้างพี่
ก็ดีครับผมดีแล้วก็น่าจะวัยรุ่นเยอะขึ้นครับผมปกติเยอะอยู่แล้วก็น่าจะมีเยอะขึ้นเคยใช่ครับผม
เยอะขึ้นอยู่เลย ครับหลังจากนี้คิดว่าปรากฏการณ์นี้มันจะเปลี่ยนแปลงยังไงกับพื้นที่เยาวราชเพราะก่อนหน้านี้มันก็คึกคักอยู่แล้วหลังจากนี้
ใช่ใช่ก็น่าจะดีน่าจะ มากกว่า50%แหละดีขึ้นอีก50%แหละ อาจจะ100เลยแหละก็ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้น
และยิ่งห้างร้านส่วนใหญ่เป็นไงบ้างพี่เพราะว่าที่ปรากฏอยู่ใน MV ได้มีคุยอะไรกับทางพนักงาน
อ๋ออันนั้นยังพี่เพราะว่าตรงนี้โรงแรมเราก็พนักงานไม่ค่อยเยอะก็เลยยังไม่ได้ออกไปถามอะไรใครเขา <laughs> แต่ว่าก็คือถ้าตามดูตามข่าวก็ feedback ดี คนออกมาแชร์ออกมาอะไรเยอะครับผม
จากกระแสก่อนหน้าตั้งแต่ภาพนิ่งเนี่ยมันก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้ว
ใช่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 
แต่วันนี้พอ MV ตัวเต็มมันออกเนี่ยมัน
ใช่
เยอะขึ้น
น่าจะดีนะเยอะขึ้นครับเยอะขึ้น
ครับคุณผู้ชมครับส่วนภาพบรรยากาศณตอนนี้นะครับต้องบอกว่ายิ่งดึกยิ่งคึกคักนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้คนเองนะฮะและนี่คือการจราจรนะครับนี่คึกคักจริงๆนะครับคุณผู้ชมดูไกลๆตรงนู้นนะฮะเห็นไหมก็จะเห็นว่าเป็นจุดที่มีทางม้าลายและเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ลิซ่าเนี่ยยืนถ่ายภาพกลางเลนถนนแต่ว่าถ้าภาพนี้ถ้าเทียบกันแล้วนะครับคุณผู้ชมอาจจะคนละส่วนกันเพราะเนื่องจากตอนนี้การจราจรกลับมาปกติแล้วนะครับนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับที่เยาวราชแห่งนี้ครับ
หลังจากนี้เนี่ยอันนี้แหละน่าจะเป็นเขาเรียกอะไร
อืม
Soft Power
Soft Power
ที่ทำให้ต่างชาติรู้จักและอยากมาเที่ยวถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งขนาดคนไทยบินมาจากเหนือ
ใช่
เพื่อมาถ่ายรูปเยาวราชคิดดูมันเป็นปรากฏการณ์อย่างนี้เลยจริงๆ